เอายังเพื่อน
มา ขอล็อกล็อกนะ
จัดไปเพื่อน โหลเจ๊ไม่รู้เรื่องไงว่าวันนี้มาไม่ว่าง มามาซ้อมดนตรีกับเพื่อนต้องให้บอกกี่รอบเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ นี่เขากำลังจะเป่าเค้กกันแล้วนะ กลับมาตอนนี้ยังทันกินเค้ก รีบมาหน่อย
ก็กินกันไปเลยไม่ต้องรอม้าหรอกมีม้าคนเดียวก็กินได้มั้งที่นู้นก็มีสามสิบกว่าคน
แต่อาม่าเขาก็อยากจะให้มากันครบๆหรือเปล่าวะ ยังไงแกก็เป็นหลานชายคนเดียวนะเว้ย
งั้นฝากเจ๊อวยพรอาม่าด้วยกันครับขอให้อาม่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุเจริญเป็นหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปีจากหลานชายสุดที่รักแค่นี้นะครับ เฮ้ยโทษทีว่ะที่บ้านกูโทรมากูเคลียร์แล้วเอานะ
อะไร
โหลเจไม่รู้เรื่องไงต้องให้บอกกี่รอบเนี่ย
นี่หมาเอง
ม้า
แกรีบมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ญาติๆคนอื่นๆเขาก็มากันหมด มีแกยังไม่มาอยู่คนเดียวอ่ะ มันใช่ได้ที่ไหนฮะ
โหม้าตรงนั้นไม่มีม้าคนเดียวไม่เป็นไรหรอกแต่ตรงนี้ม้าเป็นมือกองไม่มีม้าซ้อมมันยังไง แล้วอีกอย่างอะนะนี่ก็ใกล้งานที่มหาลัยแล้วด้วยซ้อมมันหนักหน่อยอะ ม้าเพื่อนตามแล้วพี่นี่ก่อนนะ เฮ้ยโทษทีว่ะแต่คราวนี้กูปิดเครื่องแล้ว มีปัญหา เอานะ ของใครวะ
กูเองของกูเองโทษทีโทษที
รีบๆเลย
เบอร์ใครวะแป๊บนึงนะ ฮัลโหล ครับใช่ครับ ได้ครับได้ได้ แป๊บนึงนะฮะ
ฮัลโหล
มาร์คนี่ซอยอีนะ
ยี่
มาร์คตามประเพณีจีนนะเขาต้องให้ความสำคัญกับครอบครัวนะหรือเห็นเพื่อนดีกับครอบครัวหรือไง
ไอ้แอกก็ปิดเครื่องนะ ไอ้จ้ามึงก็ปิดของมึงด้วย เดี๋ยววงตระกูลกูโทรมาอีกไม่ได้ซ้อมกันพอดี
อีมึงนี่ไปเอาเบอร์กูมาจากไหนเนี่ย
เออกูก็ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยช่างมันเถอะซ้อมเถอะไอ้จ้ามึงปิดของมึงแน่นะ มาเอาจริงนะทีเอานะ
เอามา
อะไรกันวะเนี่ย นี่ใครเนี่ย
เฮียมาร์ค
อาหมวย
เฮียมาไม่มาเอาวันเกิดอาม่าเหรอเฮียมาไม่มาเป่าเค้กของอาม่าเหรอ
ไอ้แอ๋ บ้านมีโทรศัพท์กี่เครื่องดึงสายออกให้หมดเลยนะ
สี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ
ไม่ต้องทอนนะครับ
ขอบคุณครับน้องครับ ฮัลโหลครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ งั้นรอสักครู่นะครับ น้อง ถือพี่แป๊บนึงดิ ถือแป๊บนึง โอเคครับพี่ ผมผมกำลังจะจะหยิบจะหยิบของ ครับ
อะไรกันนักกันหนาเนี่ยเจ๊ บอกว่าไม่ไปก็ไม่ไปไง ถ้าเหมือนว่าถ้ามาไม่ไปวันนี้แล้วอาม่าจะตายงั้นอะ
อามาร์นี่อาม่าเองนะ
อาม่า
อาม่าแค่โทรมาบอกว่า ไม่ต้องกลับก็ได้ ซ้อมดนตรีไปเถอะวันเกิดอาม่าน่ะ มีทุกปี อย่าซีเรียสนะลูกนะ อามาร์กลับบ้านดึกหรือเปล่า กลับดีๆนะลูก แล้วอย่าลืมหาอะไรกินด้วยล่ะ เดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะ
อ่ะทุกคนมาถ่ายรูปรวมกันนะครับอ่าเจ็ดครับอ่าชิดซ้ายหน่อยครับ ดีดีครับครับอ่าซอนิดนึงครับนิดนึงครับยิ้มยิ้มครับสวยนะครับ